สวัสดีค่ะ วันนี้กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้มีเชิญท่านปลัดกระทรวงพม.มาเป็นประธานในพิธีเปิด เราใช้คำว่า Restroom for All นะคะ ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ ได้ บอกไว้แล้วว่าทุกคนน่ะมีความเท่าเทียมกัน ดังนั้นนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีบุคคลที่มีความหลากหลายเยอะมาก เช่นมีความหลากหลายด้วยความหลากหลายทางเพศนะคะ เรื่องของผู้สูงอายุ เรื่องของคนพิการ คุณแม่ท้อง เรื่องของเด็ก ซึ่งเวลาที่จะเข้าห้องน้ำอะค่ะ ก็เป็นความลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีห้องน้ำที่เปิดไว้สำหรับคนที่เป็นกลุ่มที่มีความต้องการเฉพาะได้เข้าไป ในส่วนของการทำงานนะคะ เราทำงานผ่านคณะกรรมการส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ หรือที่เรียกว่าสทพ คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็มีดำริว่า กระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยต้องมีคู่มือในการที่จะทำให้ ทุกพื้นที่ค่ะได้มีแนวทางในการทำสุขาสาธารณะ ดังนั้นวันนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของการจัดทำคู่มือที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคู่มือนี้เนี่ยก็จะบอกว่าในสุขาสาธารณะเนี่ยค่ะจะต้องเต็มไปด้วยอะไรบ้าง เช่นพื้นห้องน้ำจะต้องเรียบไม่ลื่น เพราะว่าการที่ทำห้องน้ำลื่น ถ้าเป็นผู้สูงอายุเข้าไปมีโอกาสพลัดตกหกล้มเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ คุณแม่อุ้มลูกเข้าไปลื่นล้มจะเป็นยังไงนะคะ รวมถึงเรื่องของในห้องน้ำเนี่ยค่ะ จะต้องมีโถสุขภัณฑ์ที่ระดับความสูงเนี่ย เหมาะสมกับทั้งผู้ผู้สูงอายุที่จะเข้าไปนั่ง รวมถึงกรณีถ้าเป็นเด็กค่ะ จะต้องมีโถนั่งสำหรับเด็ก ซึ่งก็จะมีตัวเด็กเล็กนะคะ ซึ่งจะต้องเป็นโถพิเศษต่างหาก แล้วก็ถ้าเป็นเด็กที่โตขึ้นก็จะเป็นตัวที่รองนั่ง ซึ่งสามารถสวมทับเข้าไปในโถสุขภัณฑ์ได้เลย แล้วก็นอกจากนั้นค่ะต้องมีราวจับที่มั่นคงนะคะ แล้วก็ตัวที่ใช้สำหรับล้างมือทำความสะอาดมือเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีความเตี้ยกว่าปกติ ในกรณีที่ผู้ที่ต้องเอาวีลแชร์เข้าไปแล้วต้องล้างมือนะคะ กระจกก็เช่นกันก็ต้องเตี้ยลง แล้วก็ถ้าเอาวีลแชร์เข้าไปนะคะ ประตูก็ต้องเปิดกว้างมากพอที่รถวีลแชร์จะเข้าได้ แล้วก็การหมุนของวีลแชร์นั้นจะต้องสามารถหมุนในห้องน้ำเนี้ยได้ พิเศษมากๆสำหรับการที่เราเปิดห้องน้ำวันนี้เนี่ยเราจะมีตู้สำหรับที่จะใส่ผ้าอนามัยสำหรับผู้หญิง เพราะว่าบางทีอะค่ะมันมีความฉุกเฉินสำหรับผู้หญิงที่เราอาจจะไม่สามารถไปไปซื้อผ้าอนามัยได้ทัน อันนี้เราก็จะให้บริการฟรีเลยค่ะ รวมถึงเรื่องของผ้าอ้อมสำเร็จรูปสำหรับเด็กด้วย แล้วก็ในห้องน้ำ Restroom for All เนี่ยจะมีพื้นที่สำหรับที่จะคุณแม่ค่ะ เปิดเปิด ฝาออกมาเนี่ยสามารถนำลูกลงไปนอนได้ แล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้เลย ก็อันนี้ค่ะอยากจะให้เป็น ต้นแบบสำหรับทุกหน่วยงานนะคะ รวมถึงสถานประกอบการต่างๆ โรงเรียนห้างร้าน ท้องถิ่นต่างๆ อยากให้ไปโหลดคู่มือฉบับนี้ค่ะ จะไว้ที่เว็บไซต์ของกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว ต้องบอกว่าหนังสือคู่มือฉบับนี้เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ที่เก่งมากเรื่องการออกแบบจากคณะสถาปัตย์นะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยค่ะ ร่วมกันทั้งเรื่องของการออกแบบ การกำหนดสี การกำหนดรูปแบบต่างๆ ซึ่งอยากจะให้เป็นหน่วยงานนำไปใช้ ต้องบอกว่า เราเริ่มจากการ เริ่มจากห้องน้ำเดิมที่เรามีอยู่ปรับในบางส่วนนะคะ แต่ถ้าเรามีงบประมาณมากก็สามารถที่จะ สร้างใหม่ได้เลย อยากจะให้เป็น คู่มือสำหรับ ทุกคนคำว่าสุขานี้เข้าไปแล้วต้องมีความสุขนะคะ ดังนั้นถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามทำห้องน้ำให้เป็นมิตร คนที่เข้าห้องน้ำก็จะมีความสุขค่ะ
โอเคขอบพระคุณท่านมากครับครบถ้วนครับ น่ารักที่สุด